มันเริ่มจากเสียงเอียดอาดเบาๆ จากห้องใต้หลังคา ตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ใจ คิดว่าลมพัด แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรลากถูพื้น คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องกลบเสียงอื่นไปหมด แต่พอฟ้าผ่าเปรี้ยง ฉันได้ยินเสียงกระซิบชัดเจน ออกไป ใจเต้นรัวรี รีบวิ่งขึ้นไป เปิดไฟห้องใต้หลังคา ไม่มีอะไรเลย นอกจากฝุ่นหนาและข้าวของเก่าเก็บ แต่ความรู้สึกมันบอกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว มีใครอยู่ตรงนี้ไหม ฉันถามออกไป เสียงสั่นเครือ เงียบ แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ออกไปจากบ้านฉัน ขนลุกซู่ รีบวิ่งลงมาข้างล่าง คว้ากุญแจรถ สตาร์ทเครื่องออกไปจากบ้านทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น กลับมาสำรวจห้องใต้หลังคาอีกครั้ง พบรอยเท้าเล็กๆ เต็มไปด้วยฝุ่น บนพื้นมีรูปถ่ายเก่าๆ ใบหนึ่ง เป็นรูปเด็ก